GOODJOBS กว่าจะเป็นคนที่ใช่ ไขสเปคคนที่ใช่ของงานในฝัน ผมป๋าเต็ดจะพาทัวร์และพาไปพูดคุยกับตัวแทนบริษัทดัง ว่าแต่ละที่เขาคัดเลือกพนักงานกันยังไง รู้เขารู้เราสมัครหลายที่ต้องชนะสักที่ คุณกำลังฟัง GOODJOBS PODCAST ให้เสียงสัมภาษณ์โดยผมป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ชั้น ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งเราเรียกตรงนี้ว่าอะไรนะฮะ
ครับ Star Lounge
Star Lounge เป็น Lounge ของดารา
อ่า
ช่วงช่วงโควิดมันก็พนักงานก็ทำงานที่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เรื่องสวัสดิการเป็นยังไงบ้างครับ
บอกว่าเราดูแลต้องบอกว่าเต็มที่เพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้ว One Enterprise เนี่ยให้ความสำคัญกับบุคลากรมากแล้วก็เรื่องของโควิดเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ได้อยากเป็น
อืมอืม อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงเพราะฉะนั้นแล้วช่วงที่มีประกันเนี่ยเราก็ประกันเต็มที่ซึ่งพี่บอยให้ความสำคัญมากนะครับแล้วก็เรื่องของการกักตัว
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เราก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไว้เลย
อืม
นะครับสำหรับที่ให้พนักงานหรือคนในครอบครัวของเขาเนี่ยถ้าติดแล้วคือเราเราต้องเข้าใจว่าพนักงานของเราเนี่ยคือหลายคนก็ยังเป็นครอบครัวเล็กๆเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะพอคนติดมันไม่รู้จะไปกักตัวที่ไหนเราก็เลยเปิดอพาร์ตเมนต์เช่าอพาร์ตเมนต์ได้ทั้งฟลอร์นะครับ
ครับ อ๋อ อ่าเพิ่งเริ่มต้น ฮะ อ่า คือคล้ายๆกับเกือบจะเรียกว่ามี hospitel เป็นของตัวเองอะ
ใช่ครับผมนะฮะแต่โชคดีที่ได้ใช้น้อยมาก
สำหรับพนักงานของเราโดยเฉพาะ อ่าซึ่งซึ่งเป็นเรื่องดี
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องดีซึ่งเป็นเรื่องดีเตรียมไว้ก่อน
อ่าอันนี้คือเตรียมไว้ก่อนอ่าแต่ไม่ได้อยากให้ใครใช้หรอกตำแหน่งที่คือเปิดรับเมื่อไหร่แล้วคนสมัครกันล้นหลามเสมอเนี่ยคือประมาณไหน
ใช่ฮะ นักแสดง
อันนี้ก็จริงใครๆก็คงอยากเป็นทั้งนั้น
อันนี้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 ต้อง อันนี้อันนี้อันนี้กึ่งพูดเล่นพูดจริงนะแต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะคือทุกคนก็ต้องมองว่าที่นี่เป็นที่ที่เป็น stage ของ
ครับเป็นโอกาสอ่า
ของโอกาสนะครับ
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วงานเบื้องหลังเนี่ยงานตำแหน่งของครีเอทีฟของฝ่ายขายงานที่เกี่ยวข้องที่ได้เจอ
โอเค
star เนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันมันอาจจะมี power แรงดึงดูดอะไรบางอย่างก็ก็จะทำให้
อ๋อเข้าใจแล้ว
คนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ผมผมแวะถามเรื่องเมื่อกี้อีกนิดนึงสมมุติผมก็ตั้งใจเข้ามาทำงานนี่แหละแต่สมมตินั่งสัมภาษณ์อยู่แล้วเพราะว่าโหที่เป็นแฟนคลับตัวยงของดาราคนนี้มันมีผลต่อการพิจารณาไหมเช่นเราไม่ค่อยอยากให้แฟนคลับทำเดี๋ยวเผื่อจะทำเรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องส่วนรวม
ครับ อือฮึ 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 มัน ครับ มันมันมัน pro con ครับป๋าคือในบางตำแหน่งเนี่ยอาจจะต้องการคุณลักษณะแบบนั้นคือคนต้องเป็นแฟนคลับรักแฟนคลับอย่างสมมติว่าเราต้องการตำแหน่งเอ
โอเค อ๋อ อ่า
อาร์ จำเป็นจะต้องรัก
เข้าใจ
เข้าใจและรักแล้วก็เข้าใจว่าคนที่คลั่งไคล้เนี่ยเขาเป็นแบบไหนถ้าหากว่าเขาสามารถมีวุฒิภาวะที่สามารถแยกแยะได้ดีอันนั้นก็จะเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของเขาในการที่เราสามารถที่จะพิจารณาเขาก่อนครับ
อ่า อ่า ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยในการรับสมัครงานนี่เรียบง่ายขั้นตอนน้อยสะดวกมาก
ก็ไม่เชิงครับลักษณะงานของเรามันมันค่อนข้างเหมือนกับเป็นงานครีเอทีฟผมว่ามันแล้วแต่แผนกมากกว่า
โอเค
นะครับอย่างแผนกพวกเราที่เกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เราคุยเราจะเช็ค common sense กันเบื้องต้น
อืมอืม
ดูพอร์ตดูโปรไฟล์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในแวดวงที่เราเห็นคุ้นฝีมือกันอยู่แล้ว
อืมอืม ดังนั้นเราก็น่าจะ
มันก็จะพิจารณาอ่ามันก็จะพิจารณาง่ายแต่ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับหลังบ้าน
พอจะรู้จักเขาพอสมควรอืม
back office อย่างเงี้ยครับมันอาจจะต้องมีกระบวนการในการที่จะทดสอบในการเช็ค attitude นะครับในการเช็คทักษะของเขา
อืม การสัมภาษณ์อืม อืม อืมจริงหรือเปล่าครับว่าที่นี่ถ้าจะทำงาน ต้องมีความเนี๊ยบมาก คือผมฟังเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ฮะผมฟังเนี่ยผมเชื่อไปครึ่งหนึ่ง
เอ่อครับ
เพราะว่าผมเคยอาจจะไม่ได้ทำงานกับพี่บอยโดยตรงแต่ว่าเคยนั่งสังเกตการทำงาน
ครับ ครับ
คือพี่บอยเป็นคนเนี๊ยบจริง
ผมว่ามันคือมาตรฐานของของงานมากกว่านะครับก็จะเห็นว่าซึ่งสุดท้ายอ่ะงานที่ปรากฏอยู่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ on air แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยคุณภาพมันเป็นตัวบอกจริงๆนะว่า
ๆโอเค ครับ อืม ครับ ครับ อืม ใช่
บริษัทเราเป็นยังไงมันเป็นตัวกลั่นกรองอันนึงก่อนที่งานจะออกไปมันจึงต้องการความเนียบครับ
ครับ คือก็ก็เป็นเรื่องปกติฮะ เนื่องจากว่าการแข่งขันมันสูงเหลือเกิน
ใช่ครับครับครับ
คุณมีคู่แข่งทั้งแบบออนไลน์
อ่าฮะ
ทั้ง on air ทั้งต่างประเทศก็ด้วยนะดังนั้นถ้ามาตรฐานไม่ไม่ดีก็
ครับ ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โห
ไม่รู้จะอยู่ยังไง
จอมันเยอะมากอะป๋าใช่ไหม
น่าใช่แย่งกันไปหมดเลย
มันง่ายนิดเดียวแค่ไถ feed ผ่านไปแล้วกดรีโมทผ่านไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องเนียบ
<laughs> เจอเลยทันที อ่าก็จริง เรซูเม่ที่นี่นี่ให้ความสำคัญกับส่วนไหนหรืออะไรไม่มองเลย
อือฮึ
เรซูเม่เขาจะมีแบบขีดพลัง skill ด้านนู้นด้านนี้คือหรือ
ครับ
template ต่างๆที่มักจะใช้กัน
เรซูเม่ที่น่าสนใจป่ะมันจะเป็นตัวบอกว่าคนคนนี้ทำไมเราต้อง
อ่าฮะ
pick up คุณขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ว่าเราคุณจะทำยังไงที่จะทำให้คนที่เป็นหัวหน้าคุณหรือว่าแผนกเอช
อืม ฮะ อืม อืม
อาร์ ของเราเนี่ยสะดุดนั่นคือมันเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นที่จำเป็นสำหรับคนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการนี้อุตสาหกรรมนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เขาต้องอยากได้คนที่โดดเด่นอ่ะอยากได้คนที่มันมีอะไรพิเศษอ่ะเหมือนเหมือนเราจะไปจีบใครสักคนหนึ่งเฮ้ยคนนี้มันมันไม่ได้อาจจะไม่ได้สวยมากแต่เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่าง
ก็จริง อืม <laughs> อืม อืม ฐานเงินเดือนล่ะครับที่นี่เป็นยังไงเพราะฟังดูนี่งานหนักแน่ๆไม่เป็นเวลาแน่นอน
ครับ ครับครับ เรายินดีที่อยากจะได้ผู้ร่วมงานที่เก่งผู้ร่วมงานที่โอ้โหขั้นเทพนะฮะแล้วยินดีที่จะ
อืม ตอบแทนให้สาสม
ตอบแทนเขา ให้สะสมแน่นอนครับเพราะว่า
<laughs>
ผมเชื่อว่าคนในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยหายากที่จะเป็นตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเป็นตัวจริงเนี่ยสะสมแน่นอนครับอย่างที่ป๋าบอก
อืม ใช่ <laughs> คือหลายคนเนี่ยอาจจะวางแผนการศึกษาของตัวเองไว้ฉันจะต้องจบให้สูงที่สุดฉันจะต้องจบเมืองนอกมันมีผลมากน้อยขนาดไหนฮะเรื่องพวกนี้
ครับ อืม ผมว่าจะบอกว่าไม่มีผลก็คงจะไม่ใช่แต่ถามว่าในแง่ของการทำงานโดยใช้
ครับ
skill ปริญญาอาจจะเป็นตัวบอกอันหนึ่งว่าในแง่ของวิธีคิดระบบระเบียบในการคิดมันอาจจะเหมาะสำหรับงานบางอย่าง
อืม อืม ครับ ปัจจุบันนี้บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมองค์กรที่ชัดเจนมากจนรู้ได้เลยว่าเดินมาเนี่ยเนี่ยไม่เหมาะกับบริษัทนี้แน่นอนที่ช่องวันมีไหมครับ
ครับ ฮะ อืม
character ของคนที่จะทำงานที่นี่ควรจะมีลักษณะอะไรพิเศษที่จับต้องได้ไหมครับ
เอ่อผมว่าสิ่งหนึ่งนะมันสะท้อนมาจากความเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กร
ครับ อ่า
ผมว่าวัฒนธรรมองค์กรดูจากพี่บอยได้เลยครับนะฮะหนึ่งความ
<laughs>
active
อ่า
อ่าใช้ว่าคำว่า active พร้อมตลอดเวลาดูจากการเดินครับ
พร้อม <laughs>
เนี่ยผมผมว่าจริงๆแล้วเออมันก็สะท้อน character หลายๆอย่างขององค์กรของเรานะฮะว่าโอเคคนที่คนที่เดินไปบุกไปข้างหน้าคิดไปข้างหน้าตลอดเวลาเนี่ยมันมันจะมีอะไรบางอย่างงั้นองค์กรของเราก็คือเดินไปข้างหน้าคิดไปข้างหน้าตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทิ้งข้างหลัง
เออก็จริงก็จริง อ่า ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการความร่วมสมัยครับ
เป็นทริคที่ง่ายมากนะคุณผู้ชมครับก็องค์กรไหนก็จะเป็นแบบ
อ่า
ซี อี โอ ขององค์กรนั้นแหละฮะ ของหัวหน้าฮะ
ถูกต้อง ทฤษฎีแรงดึงดูดป๋า
อ่าง่ายๆก็จะดึงดูดคนแบบเดียวกันมาเจอกัน
สุดท้ายสุดท้ายมันมันจะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามา อ่าแล้วมันก็จะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ออกไป
ช่อง ONE31 เนี่ยคือรายการทีวี แต่ว่าคอนเทนต์ของช่องวันไม่ได้ออกเฉพาะในรายการทีวีตอนนี้มีช่องทางออนไลน์ชื่อว่า
ครับ ครับ
One Playground ซึ่งทราบว่ายอดวิวก็สูงมาก อันนี้ไม่กลัวเหรอครับว่ามันจะมาแย่งลูกค้ากันเองจากฝั่ง on air
ถ้าป๋าจำได้ว่าตอนที่ทีวีดิจิตอล
ครับ
ออกมาใหม่ๆ ทุกคนก็กำลังตื่นตระหนกกับการ disrupt ของของแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
จริง ๆ แล้วเราไม่ควรปฏิเสธเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีเราปิดกั้นไม่ได้ วันหนึ่งต้องมาแต่เราจะมองว่าเทคโนโลยีจะเป็นเครื่องมือที่มาสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ยังไง
อืม อืม อืม
เราเป็นเจ้าแรกที่ยอมที่จะปล่อยคอนเทนต์ของเราไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับละครของเราปุ๊บเฮ้ยไม่กี่นาทีดูออนไลน์ทันทีนะครับ
อืม ไปดูในออนไลน์ได้ทันที อืม
ซึ่งทุกคนโอ้โหเรากำลังทุบหม้อข้าวตัวเองอยู่นะ
อ่า
นะแต่สิ่งที่มันพิสูจน์แล้วก็คือ
อ่า
คนที่มีพฤติกรรมดูออนไลน์เขาก็ดูออนไลน์
อืมก็ใช่
ยังไงเขาก็ไม่ดู
อืม
on air โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
แต่การที่ทำให้คอนเทนต์ของเราไปอยู่ในพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ของเขา
อืม
รู้จัก
อืม
คอนเทนต์ของเรา นั่นคือทำให้เขา engage ละแล้ววันหนึ่งเขาดูแล้วเขาชอบ เฮ้ย ออนไลน์มันช้ากว่านะ
อืม
อยากดูเรียลไทม์เขาจะกลับมาดู on air
อ่าแล้วก็มาดูคืออย่าไปคิดว่ามันจะมาแทนแต่ว่ามันเป็น
ครับ
category ใหม่และเป็นโอกาสใหม่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ดังนั้นเราก็ใส่เต็มหมดเลยทุกช่องทาง
อ่าฮะอ่าฮะ
ฟังกันจบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหางานในฝันอยู่ เตรียมเรซูเม่ให้พร้อม สมัครหลายที่ต้องชนะสักที่ GOODJOBS กว่าจะเป็นคนที่ใช่